ที่นี่วังป่านะคะ วันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เราระบายน้ำตั้งแต่ตอนบ่ายสองนะคะ ตอนนี้บ่ายสามจะปิดสี่โมงเย็นค่ะ น้ำตก
น่าจะห้าบล็อกครึ่ง
จากปลายปีกประตูมานะคะ
ประมาณห้าบล็อกครึ่งเกือบหกบล็อกแล้วนะ
ในระดับ หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราดูว่าจะลดสักเท่าไหร่ถึงจะลากปลาได้ดี เดี๋ยวมาดูว่าตอนปิดน้ำน้ำเหลือเท่าไหร่ พรุ่งนี้เราจะลากปลากันค่ะระยะนี้อยู่ที่ประมาณห้าบล็อก
งงนะ อ๋อ
ลงมาอีกหน่อยนึงค่ะ ระบายน้ำกลางวันนะคะ เพื่อลากปลาวันพรุ่งนี้ค่ะ หน้าที่ยังมีน้ำเยอะอยู่นะคะ อาการของกุ้งไม่แข็งแรงนะคะ ลอยนะคะว่าอะไรออกอวนมาบ้างนะคะ ยังมีลูกปลาบายันอยู่หลายตัวนะคะ มีบายันอยู่เยอะพอสมควรนะ เรียกว่าปลาอะไรนะ วังอื่นไม่มีนะคะ แปลกที่มีอยู่แค่วังป่า แรงก็ยังมีอยู่นะคะ กุ้งไม่แข็งแรงก็จะมีออกมาค่ะ ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วค่ะ เราก็ยุบน้ำและปิดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ระดับน้ำต่ำกว่ากว่ากอจากเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงสามแยกเป็นเส้นตรงนะคะ ไม่เทอไม่เอ่อขึ้นพื้นแล้ว ที่หน้าท่อนับได้ประมาณห้าบล็อกครึ่งค่ะ อยู่ชายโขดหินพอดีนะคะ ต่ำกว่าแท่นปูนนะคะ เราอาจจะต้องจำระดับน้ำเอาไว้นะคะ ว่าลดน้ำระดับนี้เราลากกันไหวไหม ระดับน้ำต่ำกว่าแผ่นขาวลงมา แผ่นถัดจากแผ่นขาวอยู่ที่ครึ่งแผ่นนะคะ